เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานพื้นบ้านภาคกลางเรื่อง เจ้าชายสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในครั้งนั้น กษัตริย์ครองกรุงอโยธยาสิ้นพระชนม์ลง ไม่มีรัชทายาทสืบสันติวงศ์ บรรดาอำมาตย์จึงปรึกษากัน เพื่อจะหาคนดีมีบุญมาเป็นกษัตริย์สืบต่อไป โดยให้เสี่ยงทายด้วยเรือพระที่นั่ง โดยปล่อยเรือพระที่นั่งให้ลอยไป เรือก็ลอยไปจอดที่ริมแม่น้ำ ใกล้กับที่จอดเรือเป็นทุ่งนาแห่งหนึ่ง ก็เห็นเด็กเลี้ยงควายกำลังเล่นกันอยู่ เด็กคนหนึ่งเล่นเป็นกษัตริย์ ตัดสินลงโทษประหารชีวิตเพื่อนอีกคนหนึ่ง โดยใช้ไม้ไผ่ทำเป็นดาบ พอเพชฌฆาตลงดาบปรากฏว่า เด็กชาวนานั้นคอขาดกระเด็นไปตามคำสั่ง บรรดาอำมาตย์เห็นเป็นเหตุอัศจรรย์ และเรือเสี่ยงทายก็มาจอดตรงบริเวณนั้น จึงได้เชิญเด็กคนที่เล่นเป็นกษัตริย์นั้น ขึ้นเป็นกษัตริย์ครองกรุงอโยธยาสืบมา กล่าวถึงเมืองจีน ได้เกิดเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ขึ้น คือมีเด็กหญิงคนหนึ่งเป็นผู้มีบุญญาธิการ โดยถือกำเนิดจากจันดอกหมาก พระเจ้ากรุงจีนจึงรับมาเป็นราชธิดาบุญธรรม และตั้งพระนามว่าพระนางสร้อยดอกหมากตามชาติกำเนิด เมื่อเจริญวัยขึ้น เจ้าหญิงมีสิริโฉมงดงามมากเป็นที่ประทับใจแก่ผู้พบเห็น พระเจ้ากรุงจีนต้องการให้พระธิดามีคู่ครองเป็นผู้มีบุญญาธิการ จึงให้โหรทำนายดวงชะตา โหราจารย์ได้ตรวจดวงชะตาแล้วก็กราบทูลพระเจ้ากรุงจีนว่า เนื้อคู่ของเจ้าหญิงเป็นกษัตริย์กรุงอโยธยา ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก เป็นผู้มีบุญญาธิการมาก คู่ควรกับพระราชธิดา พระเจ้ากรุงจีนจึงแต่งพระราชสารและให้ราชทูตนำไปถวายต่อกษัตริย์กรุงอโยธยา ในพระราชสารมีใจความว่า พระเจ้ากรุงจีนประสงค์ติดต่อเป็นพระราชไมตรีต่อกัน และจะยกพระราชธิดาให้เป็นพระอัครมเหสี ให้เสด็จมารับโดยเร็ว พระเจ้ากรุงอโยธยาทราบความจากพระราชสารก็ดีพระทัย จึงตรัสบอกกับพระราชทูตของจีนว่า เดือน 12 ตนจะยกขบวนเดินทางไปยังเมืองจีน และจะได้ตอบแทนพระราชไมตรีของพระเจ้ากรุงจีน ด้วยข้าวของต่างๆเป็นจำนวนมาก จุลศักราช 395 ปีมะเมียเบญจศก ครั้นถึงเดือน 12 แรม 11 ค่ำ พระเจ้ากรุงอโยธยาจึงยกพยุหะไปทางชลมารค เพื่อไปรับตัวพระนางสร้อยดอกหมาก ขณะที่เรือพระที่นั่งผ่านไปถึงวัดปากคลอง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นรวงผึ้งใหญ่เกาะอยู่ที่อกไก่ใต้ช่อฟ้า จึงทรงอธิษฐานว่าหากพระองค์มีบุญญาธิการจะได้ปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข ขอให้น้ำผึ้งหยดลงมาที่เรือ ครั้นหันหัวเรือเข้าไป น้ำผึ้งก็หยดลงมาที่หัวเรือดังคำอธิษฐาน ผู้ที่เห็นเหตุการณ์จึงพากันขนานพระนามของพระองค์ว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้ง จากนั้นพระเจ้าสายน้ำผึ้งก็ทรงเดินทางไปยังเมืองจีนโดยเรือพระที่นั่งเอกชัยเพียงลำเดียว พระองค์สั่งให้ขบวนเรือที่ท้าวพระยามหาอมาตย์ที่ติดตามมากลับขึ้นไปรักษาพระนครตามปกติ ด้วยอำนาจบุญญาธิการของพระองค์ทำให้การเดินทางไปยังเมืองจีนเป็นไปโดยสะดวกแม้จะเป็นแค่เพียงเรือพาย เมื่อถึงปากอ่าวชาวประมงจีนทั้งหลายที่หาปลาอยู่ในทะเลต่างก็พากันอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะธรรมดาเรือพายตามแม่น้ำจะมาพายในทะเลด้วยระยะทางที่ยาวไกลมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ข่าวนั้นก็ไปถึงพระเจ้ากรุงจีนทรงแปลกพระทัยและได้ให้เสนาผู้ใหญ่ไปดูว่าจะเป็นจริงตามข่าวหรือไม่ และให้ทดสอบบุญบารมีของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง ด้วยการให้พระองค์ประทับพักที่อ่าวนาคคืนหนึ่ง ครั้นเวลาค่ำก็ให้คนไปสอดแนมดูว่าจะเป็นประการใด คนที่ไปสอดแนมก็กลับมารายงานว่ามีเรื่องแปลกประหลาดที่เวลากลางคืนมีเสียงมโหรีดังขึ้นเอง จากนั้นก็ทูลเชิญให้พระเจ้าสายน้ำผึ้งพักที่อ่าวเสืออีกคืนหนึ่ง ครั้นถึงเวลาราตรีกาล เทพยดาก็บันดาลเสียงมโหรีดังขึ้นอีกเป็นที่น่าอัศจรรย์ในบุญญาธิการของพระองค์ ทำให้พระเจ้ากรุงจีนเมื่อทราบเรื่องก็เกิดความเลื่อมใส รุ่งขึ้นพระเจ้ากรุงจีนจึงแต่งขบวนแห่ออกมาต้อนรับและเชิญพระเจ้าสายน้ำผึ้งเข้าไปยังพระราชวัง และจัดพิธีราชาภิเษกกับพระนางสร้อยดอกหมากเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง พระเจ้าสายน้ำผึ้งอยู่กับพระนางสร้อยดอกหมากที่เมืองจีนได้ไม่นานก็คิดถึงบ้านเมือง พระเจ้ากรุงจีนได้แต่งสำเภา5 ลำกับเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นอันมากและให้ข้าราชบริพารติดตามมาอยู่เมืองไทย500 คน จากนั้นพระเจ้ากรุงจีนให้เชิญพระเจ้าสายน้ำผึ้งไปเฝ้าและทรงตรัสว่า บ้านเมืองหามีผู้รักษาไม่กลัวจะมีข้าศึกมาย่ำยีให้พากันกลับพระนครเถิด พระเจ้าสายน้ำผึ้งก็ถวายบังคมลา เรือสำเภาเดินทาง15 วันก็ถึงพระนครอโยธยา ขุนนางน้อยใหญ่พระราชาคณะและเหล่าพระสกนิกรต่างก็สมนัตยินดี พากันมารับเสด็จเป็นอันมาก พระราชาคณะ150 รูปไปรับเสด็จที่เกาะ จึงเรียกว่าเกาะพระตั้งแต่นั้นมา จากนั้นก็ทูลเชิญเสด็จมาท้ายเมือง ส่งให้พระนางสร้อยดอกหมากรออยู่ก่อน พระองค์ทรงเข้าไปในพระราชวังจัดเตรียมสถานที่และจัดขบวนเพื่อต้อนรับให้สมพระเกียรติ แต่ทว่าเมื่อขบวนเกียรติยศมาถึง พระเจ้าสายน้ำผึ้งกลับไม่ได้เสด็จมาด้วยพระองค์เอง พระนางสร้อยดอกหมากจึงไม่ยอมเสด็จขึ้นจากเรือ พร้อมกล่าวว่า มาด้วยพระองค์ก็โดยยาก เมื่อมาถึงพระราชวังแล้วเป็นไฉนพระองค์จึงไม่มารับ ถ้าพระองค์ไม่เสด็จมารับก็จะไม่ไป เมื่อเสนาบดีนำความไปกราบทูล พระเจ้าสายน้ำผึ้งคิดว่าพระนางหยอกเล่นจึงกล่าวเล่นๆว่า เมื่อมาถึงแล้วจะอยู่ที่นั่นก็ตามใจเถิด หลังจากที่พระนางสร้อยดอกหมากทราบว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งตรัสเช่นนั้น ก็รู้สึกน้อยพระทัยยิ่งนัก ครั้นรุ่งเช้าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จมารับด้วยพระองค์เอง พระนางสร้อยดอกหมากจึงตรัสพ้อต่อว่าพระองค์ พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงทรงตรัสสัพยอกอีกว่า เอาล่ะ เมื่อไม่อยากขึ้นก็จงอยู่ที่นี่เถิด เมื่อได้ฟังดังนั้น ด้วยความน้อยพระทัย พระนางสร้อยดอกหมากจึงกลั้นพระทัยตายทันที ทำให้พระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงเสียพระทัยเป็นอย่างมาก พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระศพของพระนางสร้อยดอกหมากขึ้นมา พระราชทานเพลิงพระศพ ท่ามกลางความอาลัยรักของประชาชนทั้งชาวจีนและชาวไทย และส่งให้สร้างวัดขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงพระนางสร้อยดอกหมาก โดยตั้งชื่อวัดนี้ว่า วัดพระนางเชิญ หรือวัดพนัญเชิงแต่นั้นเป็นต้นมาสำหรับวัดพนัญเชิง ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ตั้งอยู่ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา